ฟังให้ดี เสียงตะโกนที่ดังกึกก้องอยู่หน้าด่านพรมแดนในขณะนี้ ไม่ใช่เสียงร้องขอความเมตตาของผู้ที่ไร้บ้าน และไม่ใช่เสียงสะอื้นของเด็กนักเรียนที่ใฝ่หาความรู้ อย่างที่ภาพข่าวถูกนำเสนอออกไป แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดที่กำลังบอกเราว่า สงครามรูปแบบใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ภายใต้รอยยิ้มที่ดูเหมือนไร้เดียงสา และป้ายประท้วงที่เขียนด้วยลายมือสั่นเครือ ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวกำลังถูกซ่อนเร้นอยู่อย่างมิดชิด กองทัพไทยไม่ได้กำลังเผชิญหน้ากับชาวบ้านธรรมดา แต่เรากำลังจ้องมองเข้าไปในดวงตาของแผนลวงโลกที่ใช้มนุษย์เป็นเกราะกำบัง ในขณะที่โลกโซเชียลกำลังตื่นตระหนกกับภาพเด็กน้อยที่ไม่ได้เข้าเรียน ข้อมูลลับทางทหารกลับจับสัญญาณชีพจรของความตายที่เต้นตุบๆ อยู่ใต้ผืนดินแห่งมรดกโลก คำถามสำคัญที่คนไทยทั้งประเทศต้องรู้ในตอนนี้ ไม่ใช่เรื่องที่ว่าเมื่อไหร่ด่านจะเปิด แต่คือคำถามที่ว่าทำไมโรงเรียนถึงถูกสร้างอยู่บนปากปล่องปืนใหญ่ และทำไมบ้านเรือนที่พวกเขาเรียกร้องจะกลับไป ถึงเต็มไปด้วยร่องรอยของการขุดสนามเพลาะเตรียมทำสงคราม สิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไปนี้ คือความจริงเบื้องหลังฉากละครดราม่าที่ถูกเขียนบทมาอย่างแนบเนียน เพื่อหวังจะเปิดประตูบ้านของไทยให้ศัตรูเดินเข้ามาวางระเบิดถึงห้องนอน และเมื่อคุณได้รับรู้ข้อมูลทั้งหมดนี้แล้ว มุมมองของคุณที่มีต่อเพื่อนบ้านแสนดีอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะมรดกโลกที่สวยงาม วันนี้มันได้กลายเป็นเพียงฉากบังหน้าของคลังอาวุธสังหารไปเสียแล้ว ภายใต้แสงแดดที่ร้อนระอุและฝุ่นตลบอบอวน ภาพของเด็กตัวเล็กๆ ที่นั่งถือป้ายประท้วงด้วยแววตาเศร้าสร้อย อาจเรียกน้ำตาจากผู้คนทั่วโลกที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางได้ในทันที แต่สำหรับหน่วยงานความมั่นคงและนักวิเคราะห์สถานการณ์แล้ว นี่ไม่ใช่ความน่าสงสารตามธรรมชาติ แต่มันคือยุทธวิธีทางสงครามที่โหดเหี้ยมและอำมหิตที่สุด ที่เรียกว่าการใช้โล่มนุษย์เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง การนำความไร้เดียงสาของเยาวชนและคนแก่มาเป็นเครื่องต่อรองทางการทหาร คือความขี้ขลาดที่ไม่อาจให้อภัยได้ในโลกอารยะ กลุ่มคนที่อ้างตัวว่าเป็นชาวบ้านผู้เดือดร้อน พยายามระดมพลกดดันให้ทางการไทยเปิดด่านพรมแดนถาวร โดยอ้างหลักสิทธิมนุษยชนมาบังหน้า แต่ความจริงที่ย้อนแย้งอย่างสิ้นเชิง และไม่มีใครพูดถึงก็คือ หากบ้านเรือนและโรงเรียนในฝั่งของพวกเขามีความปลอดภัยจริงตามที่กล่าวอ้าง เหตุใดรัฐบาลของพวกเขาจึงไม่สามารถจัดการพื้นที่รองรับให้พลเมืองของตนเองได้ ทำไมต้องใช้วิธีการผลักดันให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์มายืนเสี่ยงตายอยู่บนเส้นด้ายแห่งความขัดแย้ง ริมรั้วลวดหนามของไทย สิ่งนี้ชี้ชัดให้เห็นว่าพื้นที่เหล่านั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการอยู่อาศัยอย่างสงบสุขอีกต่อไป แต่มันถูกแปรสภาพเป็นพื้นที่ยุทธวิธีทางทหารที่เต็มไปด้วยอันตรายและการเตรียมพร้อมรบ การเรียกร้องให้เปิดด่านในสถานการณ์เช่นนี้ จึงเปรียบเสมือนการวางกับดักเพื่อเชื้อเชิญให้ไทยเปิดประตูรับเอาม้าไม้เมืองทรอยเข้ามาทำลายเราจากภายในบ้าน เมื่อพิจารณาเจาะลึกลงไปถึงพฤติกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุม จะพบความผิดปกติที่น่าสงสัยหลายจุด ชายฉกรรจ์รูปร่างกำยำในชุดพลเรือนที่แฝงตัวปะปนอยู่ในกลุ่มผู้หญิงและเด็ก มีบุคลิกท่าทางที่แข็งกร้าวและได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี พวกเขาไม่ใช่ชาวนาหรือพ่อค้าหาเช้ากินค่ำอย่างที่พยายามสร้างภาพ แต่คือหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยาที่คอยกระซิบสั่งการ ปลุกระดม และยั่วยุเจ้าหน้าที่ไทยให้ตอบโต้เพื่อหวังผลทำคาบข่าว เป้าหมายที่แท้จริงของพวกเขาไม่ใช่การกลับบ้านหรือพาลูกหลานไปเรียนหนังสืออย่างที่ปากว่า แต่คือการสร้างภาพลักษณ์ให้ประเทศไทยดูเป็นผู้ร้ายใจดำในสายตาประชาคมโลก เพื่อบีบบังคับให้เรายอมจำนนต่อข้อเรียกร้องที่ไร้เหตุผล การหยิบยกคำว่ามนุษยธรรมมาเป็นอาวุธทิ่มแทงฝ่ายตรงข้าม คือกลยุทธ์สกปรกที่ถูกนำมาใช้เพื่อกลบเกลื่อนเสียงคำรามของรถสายพานลำเลียงพล ที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในเงามืดด้านหลังฉากละครน้ำเน่าเรื่องนี้
ตรวจสอบพิกัดนี้ด่วน ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงครับ
กองทัพไทยตระหนักดีว่าหากเราใจอ่อนเปิดด่านเพียงแค่วินาทีเดียว นั่นอาจหมายถึงความสูญเสียมหาศาลของชีวิตและทรัพย์สินคนไทยที่อยู่อีกฝั่งของพรมแดน ความสงสารที่ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของความจริง คือยาพิษที่ร้ายแรงที่สุด และเราจะไม่ยอมดื่มมันเพียงเพราะคำลวงโลกของผู้ไม่หวังดี ในยุคสมัยที่สงครามไม่ได้ต่อสู้กันด้วยดาบและหอกอีกต่อไป ความได้เปรียบทางเทคโนโลยีคือตัวตัดสินชี้ขาด และกองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เราถือไพ่เหนือกว่าในเกมนี้อย่างสิ้นเชิง ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามสร้างภาพลวงตาด้วยการโฆษณาชวนเชื่อ แต่สายตาอันแหลมคมของพญาอินทรีเหล็กแห่งกองทัพอากาศไทย ไม่เคยคลาดสายตาจากความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติแม้แต่เพียงก้าวเดียว ข้อมูลลับสุดยอดที่ได้รับจากอากาศยานไร้คนขับสมรรถนะสูง หรือโดรนตรวจการ และภาพถ่ายดาวเทียมความละเอียดสูง ได้กระชากหน้ากากแห่งความดีงามจอมปลอมออกมาให้โลกได้เห็นความจริงที่น่าขนลุก สิ่งที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเรดาร์ไม่ใช่ภาพของโรงเรียนที่เต็มไปด้วยเด็กนักเรียนวิ่งเล่น หรือวัดวาอารามที่เงียบสงบสำหรับการปฏิบัติธรรม แต่ภายใต้ร่มเงาของผืนป่าอันหนาทึบ และสิ่งปลูกสร้างที่ถูกอุปโลกว่าเป็นสถานศึกษา กลับเต็มไปด้วยร่องรอยของยุทธวิธีทางทหารที่เข้มข้น มีการขุดเจาะอุโมงค์ใต้ดิน และสร้างแนวบังเกอร์คอนกรีตเสริมเหล็กที่แข็งแกร่งเกินกว่าความจำเป็นสำหรับพลเรือน หลักฐานที่มัดตัวแน่นหนาที่สุด คือการตรวจพบความร้อนจากเครื่องยนต์ของรถบรรทุกทหาร และการพรางตัวของอาวุธหนักระดับทำลายล้าง ภาพถ่ายความร้อนได้ระบุพิกัดที่ตั้งของเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธสงครามร้ายแรง ถูกซุกซ่อนอยู่อย่างแนบเนียนภายใต้ตะข่ายพรางแสง ใกล้กับเขตโบราณสถานมรดกโลก ปากกระบอกปืนเหล่านั้นไม่ได้ถูกเก็บรักษาไว้เพื่อการจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ แต่มันถูกตั้งค่าพิกัดและเล็งเป้าหมายตรงมายังหมู่บ้านและชุมชนของคนไทยในฝั่งเรา การกระทำเช่นนี้ถือเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างรุนแรงที่สุด คือการเปลี่ยนพื้นที่มรดกทางวัฒนธรรมของมนุษยชาติ ให้กลายเป็นคลังแสงเก็บอาวุธและฐานยิงจรวด โดยหวังใช้ความสวยงามของประวัติศาสตร์เป็นตัวประกัน หากกองทัพไทยทำการยิงตอบโต้เพื่อป้องกันตัว ฝ่ายตรงข้ามก็จะฉวยโอกาสนี้ป้ายสีว่าไทยเป็นผู้ทำลายสมบัติของโลก แต่พวกเขาลืมไปว่า ด้วยเทคโนโลยีการชี้เป้าด้วยเลเซอร์ที่แม่นยำดังจับวาง กองทัพไทยสามารถแยกแยะระหว่างก้อนหินเก่าแก่กับเหล็กกล้าของอาวุธสงครามได้อย่างชัดเจน เรามองเห็นทุกการเคลื่อนไหว ทุกการขนย้ายกระสุน และทุกหลุมพรางที่พวกเขากำลังขุดล่อลวงเรา ความลับไม่มีในโลก และใต้ร่มเงาไม้เหล่านั้นไม่มีความบริสุทธิ์ใจหลงเหลืออยู่ มีเพียงความกระหายสงครามที่รอวันปะทุเท่านั้น สิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่การปะทะตามแนวชายแดนแบบเดิมๆอีกต่อไป แต่มันคือยุทธวิธีที่ซับซ้อนและอันตรายยิ่งกว่า ที่นักยุทธศาสตร์ความมั่นคงทั่วโลกต่างนิยามมันว่า สงครามพื้นที่สีเทา หรือ Grey Zone Warfare ฝ่ายตรงข้ามกำลังเล่นเกมเสี่ยงตายบนเส้นด้ายบางๆ ระหว่างคำว่าสันติภาพกับสงครามเต็มรูปแบบ โดยใช้วิธีการที่ไร้เกียรติที่สุด คือการแอบอ้างความศักดิ์สิทธิ์ของคำว่ามรดกโลก มาเป็นเกราะป้องกันทางยุทธวิธี และเป็นบังเกอร์ทางทหาร นี่คือกับดักทางการทูตที่ถูกวางไว้อย่างแยบยลและเลือดเย็น เพื่อบีบให้กองทัพไทยตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้า คายไม่ออก หากกองทัพไทยตัดสินใจใช้อาวุธหนักยิงสวนกลับไป เพื่อทำลายฐานยิงจรวดของศัตรู เราจะถูกประชาคมโลกและองค์กรระหว่างประเทศ รุมประณามทันทีว่าเป็นผู้ป่าเถื่อนที่ทำลายอารยธรรม และโบราณสถานเก่าแก่ แต่หากเรานิ่งเฉยด้วยความเกรงใจ ก็เท่ากับปล่อยให้ประชาชนคนไทยต้องตกเป็นเป้านิ่งของอาวุธสงครามที่ซ่อนตัวอยู่อย่างขี้ขลาดหลังกำแพงวัด นี่คือยุทธวิธีของคนขี้แพ้ที่แฝงมาในคราบของการอนุรักษ์วัฒนธรรม แต่ขอให้รู้ไว้เถิดว่ากองทัพไทยรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมตื้นๆนี้เป็นอย่างดี มรดกโลกมีไว้เพื่อเชิดชูเกียรติยศและภูมิปัญญาของบรรพชน ไม่ใช่มีไว้เพื่อเป็นรังนอนของจรวดมิสไซล์หรือเป็นที่กำบังให้กับทหารที่ไร้ศักดิ์ศรี การอ้างสิทธิ์ในพื้นที่ทับซ้อน โดยใช้โบราณสถานเป็นเครื่องต่อรอง คือการดูถูกประวัติศาสตร์อย่างร้ายแรงที่สุด และไทยขอประกาศก้องตรงนี้ว่า อธิปไตยและความปลอดภัยของคนในชาติ มีค่าเหนือกว่าก้อนอิฐก้อนหินใด ๆ ทั้งสิ้น เราจะไม่ยอมให้ใครมาใช้คำว่ามรดกโลกเป็นยันกันผี เพื่อลักลอบทำร้ายคนไทยได้อีกต่อไป กฎการปะทะของเรามีความชัดเจนและแม่นยำ หากมีภัยคุกคามเกิดขึ้น เราพร้อมที่จะจัดการกับเป้าหมายทางทหารอย่างเด็ดขาด โดยไม่ให้ระคายเคืองต่อตัวโบราณสถานแม้แต่น้อย แต่เราจะไม่ยอมให้ความเกรงใจมาเป็นจุดอ่อน ให้ใครมาเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของชาติไทยได้ การปิดด่านพรมแดนอย่างถาวรในครั้งนี้ ไม่ได้ส่งผลกระทบเพียงแค่ชาวบ้านที่สัญจรไปมาอย่างที่เห็นในข่าว แต่เบื้องหลังความโกรธเกรี้ยวและการประท้วงที่รุนแรงนั้น คือเสียงกรีดร้องของกลุ่มทุนสีเทาและเครือข่ายมาเฟียข้ามชาติ ที่กำลังสูญเสียผลประโยชน์มหาศาลจนแทบกระอักเลือด นี่คือจุดตายที่แท้จริงที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องดิ้นรนทุกวิถีทาง เพื่อให้ไทยยอมเปิดประตูอีกครั้ง เพราะตลอดแนวชายแดนที่ยาวเหยียดนี้ไม่ได้มีเพียงแค่สินค้าเกษตรที่ผ่านเข้าออก แต่ยังเป็นเส้นทางลำเลียงหลักของเศรษฐกิจมืด ทั้งบ่อนคาสิโนที่ผุดขึ้นราวดอกเห็ด ยาเสพติด และสิ่งผิดกฎหมายที่หล่อเลี้ยงกระเป๋าเงินของพวกนายพลผู้หิวเงิน เมื่อกองทัพไทยประกาศปิดตายเส้นทางเหล่านี้อย่างเด็ดขาด มันจึงเปรียบเสมือนการตัดท่อน้ำเลี้ยงเส้นใหญ่ที่ทำให้ธุรกิจสีเทาเหล่านั้นต้องล้มระเนระนาด คาสิโนหรูหราที่เคยคึกคักไปด้วยนักพนัน กลับกลายเป็นเมืองร้างที่เงียบเหงา เม็ดเงินสะพัดนับพันล้านบาทหายวับไปกับตาภายในชั่วข้ามคืน นี่คือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมถึงมีความพยายามบีบบังคับไทยอย่างบ้าคลั่ง นอกจากนี้ยังมีเงามืดของมหาอำนาจจากภายนอกที่แฝงตัวเข้ามาลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ เพื่อใช้เป็นฐานขยายอิทธิพลทางทหารในภูมิภาค การที่ไทยยืนหยัดขวางทางแผนการนี้จึงเป็นการกระตุกหนวดเสือและขัดขวางยุทธศาสตร์กระชับวงล้อมของพวกเขา รัฐบาลไทยและกองทัพตระหนักดีว่า การสูญเสียรายได้จากการค้าชายแดนในช่วงเวลานี้ คือความเจ็บปวดที่จำเป็นต้องยอมรับเพื่อแลกกับความมั่นคงของชาติในระยะยาว เรายอมเจ็บตัวทางเศรษฐกิจเพียงเล็กน้อย ดีกว่าต้องสูญเสียดินแดนและอธิปไตยให้กับกลุ่มคนที่มองเห็นแผ่นดินไทย เป็นเพียงเค้กชิ้นโตที่รอการแบ่งสรรปันส่วน การทำลายเครือข่ายเศรษฐกิจใต้ดินเหล่านี้ คือชัยชนะทางอ้อมที่สำคัญยิ่งกว่าชัยชนะในสนามรบ เพราะมันเป็นการบั่นทอนขุมกำลังและท่อน้ำเลี้ยงที่จะถูกนำมาใช้ซื้ออาวุธ กลับมาทำร้ายคนไทย กองทัพไทยเลือกที่จะยืนอยู่ข้างความถูกต้องมากกว่าผลกำไรที่เปื้อนเลือด และเราจะไม่ยอมให้แผ่นดินของเรากลายเป็นทางผ่านของอาชญากรรมอีกต่อไป ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามแสดงละครตบตาชาวโลกถึงความเข้มแข็งและฮึกเหิม แต่ข้อมูลเชิงลึกที่หน่วยข่าวกรองของไทยได้รับมานั้น กลับเผยให้เห็นความจริงที่เน่าเฟะและน่าเวทนาภายในกองทัพของพวกเขาเอง ภายใต้เครื่องแบบที่ดูทะมัดทะแมงนั้น เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความแตกแยกที่กำลังกัดกินรากฐานของกองทัพจนเกือบจะพังทลาย มีรายงานลับยืนยันถึงความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างทหารระดับปฏิบัติการกับผู้บังคับบัญชา ทหารชั้นผู้น้อยจำนวนมากเริ่มตาสว่างและตระหนักว่า พวกเขากำลังถูกหลอกใช้ให้มาเป็นเบี้ยล่างในเกมการเมืองของตระกูลผู้นำเพียงไม่กี่คน ไม่ใช่การทำเพื่อชาติบ้านเมืองอย่างที่ถูกปลุกปั่น พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมต้องเอาชีวิตมาทิ้งไว้ที่ชายแดนเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคาสิโนและกลุ่มทุนสีเทา ทั้งที่พี่น้องฝั่งไทยคือเพื่อนบ้านที่เกื้อกูลกันมาตลอด ความระส่ำระสายนี้รุนแรงถึงขั้นที่มีรายงานการปะทะกันเองด้วยอาวุธ ระหว่างหน่วยทหารของฝ่ายตรงข้าม เนื่องจากความเครียดสะสมและการแย่งชิงเสบียงอาหารที่ขาดแคลน นี่คือสัญญาณแห่งความล่มสลายทางวินัยที่ชัดเจนที่สุด เมื่อกองทัพที่ไร้อุดมการณ์และหิวโหย ต้องมาเผชิญหน้ากับกองทัพไทยที่มีความเป็นปึกแผ่น และมีขวัญกำลังใจเต็มเปี่ยม ความแตกต่างจึงเห็นได้ชัดเจน ราวนรกกับสวรรค์ ทหารไทยทุกนายรู้ดีว่าเราสู้เพื่อใคร เราสู้เพื่อปกป้องแผ่นดินเกิดและพี่น้องร่วมชาติ เบื้องหลังของเราคือครอบครัวที่อบอุ่นและประชาชนที่คอยให้กำลังใจ แต่เบื้องหลังของพวกเขาคือกระบอกปืนของนายสั่งการที่พร้อมจะยิงทิ้ง หากใครคิดถอยหนี ความแตกแยกภายในนี้คือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่กำลังนับถอยหลัง รอวันระเบิดใส่ตัวเอง และนั่นทำให้ยุทธวิธีคลื่นมนุษย์ที่พวกเขาภาคภูมิใจ กลายเป็นเพียงฝูงคนที่ไร้ทิศทาง เมื่อหัวใจของทหารไม่ได้อยู่ที่สนามรบ แต่เต็มไปด้วยความแค้นเคืองต่อผู้นำของตนเอง ชัยชนะในสงครามจึงเป็นเพียงความฝันลมๆแล้งๆที่ไม่มีวันเป็นจริง ศัตรูที่น่ากลัวที่สุดของพวกเขาในตอนนี้ไม่ใช่ปืนใหญ่ของไทย แต่คือความยุติธรรมที่กำลังทวงถามจากภายในใจของทหารเหล่านั้นเอง เสียงคำรามของเครื่องยนต์ไอพ่นขับไล่ เอฟ สิบหก ที่ดังกึกก้องแหวกอากาศเหนือฟากฟ้าชายแดนในเวลานี้ ไม่ได้เป็นเพียงการบินลาดตระเวนเพื่อตรวจการตามปกติ แต่มันคือสารเตือนภัยขั้นสุดท้ายจากกองทัพอากาศไทย ส่งตรงถึงผู้ที่คิดร้ายต่อแผ่นดินขวานทองว่า อย่าได้ริอาจประเมินศักยภาพของเราต่ำเกินไป น่านฟ้าแห่งนี้คือเขตหวงห้ามที่ใครหน้าไหนก็ไม่อาจล่วงล้ำได้ หากฝ่ายตรงข้ามยังคงดื้อดึงที่จะทดสอบความอดทนของราชสีห์โดยการลักลอบติดตั้งอาวุธหนัก หรือพยายามยิงจรวดข้ามมาแม้แต่เพียงนัดเดียว พิกัดเหล่านั้นจะถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นทะเลเพลิงภายในพริบตาเดียว ด้วยอำนาจการยิงที่แม่นยำและรุนแรงจากฟากฟ้า ผสานกับเขี้ยวเล็บของทหารปืนใหญ่ที่ล็อกเป้าหมายรอคำสั่งอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราไม่ได้ข่มขู่ แต่เรากำลังบอกกล่าวความจริงที่เจ็บปวดให้รับรู้ว่า สงครามของจริงนั้นน่ากลัวกว่าการเกณฑ์คนมาตะโกนด่าทอหน้าด่านมากมายนัก เราขอประกาศจุดยืนที่ชัดเจนและเด็ดขาดว่ากองทัพไทยจะไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวให้กับความโลภของใคร การรุกล้ำอธิปไตยไม่ว่าจะทางบกหรือทางอากาศ จะได้รับการตอบโต้ด้วยมาตรการที่รุนแรงที่สุดตามกฎการปะทะสากล ในขณะที่พวกเขากำลังสาละวนอยู่กับการจัดฉากสร้างภาพทางจริยธรรม กองทัพไทยได้ก้าวข้ามไปสู่การเตรียมความพร้อมในระดับสูงสุด ที่สามารถรับมือได้กับทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นสงครามตามแบบหรือสงครามนอกแบบ เราคุมเกมนี้ไว้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ตั้งแต่ยอดเขาพระวิหารไปจนถึงที่ราบชายแดน ทุกย่างก้าวของศัตรูอยู่ในสายตาของเราเสมอ การที่ไทยยังไม่ลั่นไกในตอนนี้ไม่ใช่เพราะเราเกรงกลัว แต่เพราะเรายังให้โอกาสให้พวกเขาได้ถอยกลับไปทบทวนความผิดพลาดของตัวเอง แต่ขอให้จดจำไว้ว่า ความอดทนของทหารไทยนั้นมีขีดจำกัด และเมื่อใดที่ฟางเส้นสุดท้ายขาดลง วันนั้นพวกเขาจะได้เห็นแสนยานุภาพที่แท้จริงของกองทัพไทย ที่จะทำให้พวกเขาต้องจดจำบทเรียนนี้ไปชั่วชีวิต บทเรียนราคาแพงที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ คือความจริงที่ว่า ความมั่นคงของชาติไม่ใช่เรื่องไกลตัว และมรดกโลกอันทรงคุณค่า ไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นเกราะกำบังให้กับความทะเยอทะยานทางทหารของใคร เหตุการณ์นี้สอนให้เรารู้ว่า ภายใต้รอยยิ้มที่ดูเป็นมิตร อาจซ่อนกริชที่แหลมคมไว้ข้างหลัง หากเราคนไทยไม่รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมเหล่านี้ ในอนาคตอันใกล้ ผมเชื่อว่าสงครามข้อมูลข่าวสาร และการชิงไหวชิงพริบในพื้นที่สีเทาแบบนี้ จะยังคงดำเนินต่อไป และอาจทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึง การเตรียมพร้อมที่ดีที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธ แต่คือสติและปัญญาของพวกเราทุกคน และคุณล่ะครับ คิดว่าการที่ฝ่ายตรงข้ามเอาเด็กและโรงเรียนมาเป็นข้ออ้างบังหน้าด่านแบบนี้ เป็นความเดือดร้อนที่แท้จริง หรือเป็นเพียงหมากลวงโลกที่ถูกวางแผนมาอย่างดี ผมอยากชวนเพื่อนๆมาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกันครับ หรือใครเคยมีประสบการณ์ตรงในพื้นที่ชายแดน ลองคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้านล่างนี้ได้เลยครับ เสียงของคุณมีความหมายต่อความมั่นคงของชาติ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เจาะลึกตรงไปตรงมา และทันต่อเหตุการณ์แบบนี้ อย่าลืมกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปให้กึกก้อง เพื่อประกาศให้โลกรู้ว่า คนไทยรู้ทัน และพร้อมปกป้องบ้านเกิดเมืองนอนของเราเสมอ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ